ชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับย้ำถึงเป้าหมายทางเศรษฐกิจของรัฐบาลที่ตั้งเป้าอย่างชัดเจนในการผลักดันให้เศรษฐกิจไทยปีนี้เติบโตได้เกินกว่า3%เพื่อจะให้เป็นแรงส่งให้เศรษฐกิจไทยในปี 2569 หรือปีหน้าสามารถขยายตัวได้ที่ระดับ5% ถึง 5% โดยจะขึ้นอยู่กับนโยบายและมาตรการต่างๆที่รัฐบาลได้เร่งดำเนินการจะต้องเห็นผลอย่างชัดเจนทั้งหมดครับแต่ก็ยอมรับนะครับว่าอาจจะต้องใช้ความพยายามค่อนข้างมาก เพราะว่าต้องยอมรับว่าปัญหาเศรษฐกิจไทยมีค่อนข้างเยอะครับและก็อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ 1-2 ปีที่จะแก้ปัญหาต่างๆเพื่อทำให้เศรษฐกิจสามารถกลับมาเติบโตได้ตามที่คาดหวังเอาไว้ ส่วนความคืบหน้าของการผลักดันสถานบันเทิงครบวงจรหรือว่า Entertainment Complex ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายการลงทุนขนาดใหญ่ของรัฐบาลในประเด็นนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรนั้นจะเป็นเขตพัฒนาพิเศษเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวของครอบครัวระดับโลกครับมุ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวรวมถึงกลุ่มเป้าหมายที่กำลังซื้อมีอยู่สูงคาดว่าจะเกิดการลงทุนจริงเบื้องต้นไม่ต่ำกว่า 100,000 ล้านบาทเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นถึง 119,000 ถึง 238,000 ล้านบาทและก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าประเทศได้เพิ่มโดยคาดว่าอาจจะเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติได้อีก5% ถึง10% แล้วก็เพิ่มการใช้จ่ายต่อคนต่อทริปเป็น 66,043 บาทต่อคนต่อทริปครับ ในขณะเดียวกันก็จะสร้างรายได้ให้รัฐประมาณ 12,037 ถึง 39,427 ล้านบาทต่อปีโดยแบ่งเป็นรายได้ภาษีจากกิจการอื่นๆอย่างเช่นโรงแรม 5 ดาวสวนสนุกประมาณ 8,773 ล้านถึง 35,093 ล้านบาทต่อปีและรายได้จากกิจการคาสิโนอย่างเช่นค่าธรรมเนียมใบอนุญาตภาษีการเล่นพนันขั้นต่ำ 3,264 ล้านบาทต่อปี และก็ยังมีรายได้จากค่าธรรมเนียมการเข้าคาสิโนอีกขั้นต่ำ 3,700 ล้านบาทต่อปีโดยสามารถนำรายได้ไปพัฒนาประเทศไปใช้ในการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ คุณจุลพันธ์ย้ำว่าตอนนี้ยังไม่มีพื้นที่ในใจครับมีหน้าที่ทำทุกอย่างให้โปร่งใสเป็นธรรมและสะอาดที่สุดโดยคาดว่าจะใช้เวลาในการทำกฎหมายประมาณ 1 ปีตอนนี้ได้ส่งกฤษฎีกาตรวจร่างและเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรแต่ยอมรับว่ากฤษฎีกามีความเห็นด้านกฎหมายเนื่องจากการเขียนร่างพระราชบัญญัติมีการเน้นหนักในด้านคาสิโนมากแต่ยืนยันว่า Entertainment Complex จะช่วยลดการพนันผิดกฎหมายได้อย่างแน่นอนพร้อมทั้งยืนยันด้วยนะครับว่าสัดส่วนคาสิโนยืนยันว่าจะไม่ถึง10%อย่างแน่นอนครับ